ไปแล้วครับไปแล้วปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหวิ่งยาวครับ หมดลอกแล้วโอ้โหกิโลวะน่ะ มันเริ่มเลยไปนู่น โอ้โห อือหือ อือหือ มีสองโลแน่วันนี้ โอ้โห ของแท้ครับ โลครับเนี่ย โอ้โห กิโลวะนี่ มีสองมีสามเลยตัวนี้ ไม่ ดูมือดูมือ เล็กไปเลย สุดๆ อือหือ ดูดิ เนี่ย เอาเทียบขวดน้ำเอา เนี่ย ดู หนึ่งจุดห้าลิตรนั่นนี่ เนี่ย กิโลครับนะ นานาว่ากิโลครับ เหยื่อสดนะครับตับไก่ พี สอง ดูดูสายดูสาย สายแค่นี้ อยู่เฉย ไม่ได้ต่อสายหน้านะครับเนี่ยสายสายเมนเต็มเลย อื้อหือ